สวัสดีครับทุกคนพบกับผมช่อง Stop Gambling หยุดการพนันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมา ตอบคอมเมนต์แล้วก็แชร์ประสบการณ์ของแต่ละท่านนะครับที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ สำหรับจุดประสงค์ของช่องนะครับก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับก็คือ เน้นนะครับทำเกี่ยวกับกลโกงของระบบพนันออนไลน์นะครับแล้วก็เชิญชวนให้ทุกคนเลิกพนันนะครับ กลุ่มของพวกเรานะครับ ไม่มีจุดประสงค์ในการที่จะเชิญชวนทุกคน เข้ายุ่งเกี่ยวกับ การพนันนะครับ มีจุดประสงค์หลักแล้วก็เป้าหมายหลักก็คืออยากให้ทุกคน เลิกพนันนะครับแล้วก็ รู้กลโกงนะครับต่างๆคร่าวๆอาจจะ กลโกงอาจจะไม่ลึก ลงลึกลงรายละเอียดมากมายนะครับ แต่ก็เป็นการพูดนะครับเพื่อที่อยากจะเตือนสติทุกคน ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเริ่มกับคอมเมนต์แรกเลยนะครับว่า แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการพนันแต่เวลากดฟัง กดชมทำไมถึงมีแต่โฆษณาการพนันออนไลน์ครับนะครับ ตรงนี้ผมก็ขอตอบเลยนะครับว่า โฆษณาที่ขึ้นมานะครับ เกี่ยวกับการพนันออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาเกี่ยวกับที่ขึ้น ประจำก็คือโฆษณาเกี่ยวกับสล็อตใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็คือมันเป็นกฎของ YouTube นะครับที่ว่าทุกคลิปนะครับ ที่มีความยาวมากกว่าหนึ่งนาทีจะมีโฆษณาขึ้นทุกคลิปไม่ว่า คลิปนั้นจะเปิดสร้างรายได้หรือเปล่านะครับผม ก็จะมีโฆษณาขึ้นแล้วก็การขึ้นโฆษณาแต่ละ คลิปนะครับ ก็เกิด จากการ ยิงแอดนะครับของโฆษณานั้นๆนะครับ ซึ่ง โฆษณาที่ขึ้นมาเกี่ยวกับเว็บการพนันก็เกิดจากที่ทางเว็บนะครับ ยิงโฆษณานะครับ ซื้อโฆษณาจากทาง YouTube อีกทีนึงนะครับ ตรงนี้ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงโฆษณาตรงนี้ได้นะครับนอกจากว่า คุณจะ สมัคร YouTube Premium นะครับ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับ อีกคอมเมนต์นะครับสอบถามเข้ามาว่าช่องนี้เก่งนะครับคุยคนเดียวก็ได้นะครับ ผมฟังจากการคุยแล้วไม่มีการพูดสวนกันเลย ดูงงไหมครับขอจริงๆหน่อยอยากได้ความรู้ครับ สำหรับคลิปที่ผมทำขึ้นก็คือเป็นคลิปล่าสุดนะครับ ที่ เป็นคลิปเกี่ยวกับอดีต เจ้าของเว็บใช่ไหมครับที่ออกมาแฉเกี่ยวกับระบบพนันออนไลน์ สำหรับบทความนี้ก็คือผมนำมาจาก กลุ่มบำบัดนะครับกลุ่มบำบัดพนันออนไลน์นะครับซึ่งเป็นบทสนทนา บทความสนทนาของ แอดมินนะครับกับคนที่ระบุว่า เป็นอดีต เจ้าของเว็บนะครับ ซึ่งผมนำเอามาพูดเองนะครับ ที่ผมแยกเสียงเพื่อที่จะให้ทุกคนได้รู้ถึงความแตกต่าง ของบทสนทนา ของคนระหว่างคนสองคนแค่นั้นเองนะครับ ผมไม่ได้จัดทำเมคเสียงเมคอะไรขึ้นมา โดยที่ไม่มีจุดประสงค์นะครับ ผมก็แจ้งอยู่ในต้นคลิปอยู่แล้วว่า คลิปนี้ผมเป็นการนำบทความนะครับ ของอดีต เจ้าของเว็บนะครับกับแอดมินนะครับ สอบถามสนทนากันมาแล้วก็ผมก็ เอามาพูดเป็นคลิปเสียง แยกเพื่อความแตกต่าง ให้ทุกคนได้รู้แค่นั้นเองนะครับผม และอีกคอมเมนต์นะครับก็บอกว่าหมดไปห้าแสนจนไม่กล้าที่จะพูดให้ใครฟังบทเรียนครั้งหนึ่งในชีวิต เงินห้าแสนนี่ก็ถือว่าเป็นเงินจำนวนมากนะครับ แต่เวลาถ้าเราฝากเครดิตเข้าไป ในเว็บนะครับมันจะเป็นเพียงแค่ตัวตัวเลขใช่ไหมครับ ก็จะทำให้เรากล้าเล่นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะ เล่นมากขึ้นนะครับตรงนี้ก็คือเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งของเว็บระบบเว็บพนันออนไลน์นะครับ ซึ่งกว่าเราจะหามาได้นะครับห้าแสนนี้สามารถที่จะ ซื้อความสุขให้กับเรากับครอบครัวได้มากมายนะครับแต่ถ้าเสียไปแล้วก็เสียไปครับเราไม่สามารถที่จะ ดึงเงินส่วนตรงนั้นกลับคืนมาได้นอกจากจะเริ่มต้นใหม่แล้วก็หยุด นะครับ อย่าตามทุน เด็ดขาดไม่งั้นจะไม่หยุดอยู่ที่ห้าแสนแน่นอน ยังไงก็ ถึงล้านแน่นอนถ้าคุณยังฝืนที่จะเล่นต่อนะครับผม คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับบอกว่าได้รู้จักพนันออนไลน์ปีที่ผ่านมากับญาติๆตอนแรกก็เล่นไม่เป็นเลยนะครับก็เล่นเป็นแค่ สล็อตแตกมากก็แค่พันสองพันไม่เยอะแต่ติดเล่นทุกวัน หมดตัวไปเป็นแสนเสียใจมากคิดว่าจะไม่มารู้จักมันตั้งแต่แรกแล้วตอนนี้พยายามเลิกอยู่ ต้องทำให้ได้ค่ะหมดตัวแล้วค่ะ ตรงนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ เข้ากลุ่มเลิกพนันนะครับเข้าไปพูดคุยเข้าไปปรึกษาเข้าไประบายได้ ตรงนี้ก็จะมีแอดมินมี กลุ่มเพื่อนของเรานะครับที่ เข้าใจเรานะครับ ที่จะให้คำปรึกษาพูดคุย นะครับ ระบายนะครับในกลุ่มได้นะครับ ซึ่งใต้คลิปใต้ลิงก์ก็จะมี กลุ่มตรงนี้นะครับ ทุกคลิปนะครับ สามารถที่จะ กดลิงก์เข้าไปนะครับ แล้วก็เข้ากลุ่มกับพวกเราได้นะครับผมยินดีต้อนรับนะครับ อีกคอมเมนต์นะครับ ก็บอกว่าจะทำยังไงเพื่อนผมมันเลิกสักทีมันขายทุกอย่างไปหมดแล้ว นี่แหละครับก็คือพนันนะครับ มันจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแค่ทรัพย์สินเงินทองที่คุณมีอยู่ แต่มันจะเอาสิ่งที่คุณรักนะครับ สิ่งที่คุณหวงแหน สิ่งที่ คุณมีทุกอย่างไปจากคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคนรักนะครับ ทรัพย์สินเงินทองนะครับ หรือแม้แต่ ลมหายใจหรือว่าชีวิตของคุณมันก็จะสามารถที่จะเอาไปได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็คืออยากจะให้ทุกคน หยุดเลิกตรงนี้ให้ได้นะครับผม คอมเมนต์ต่อไปนะครับ บอกว่าปีที่แล้วผมห้ามใจตัวเองไม่ได้เลยซื้อ free spin สล็อตมาเจ็ดร้อยห้าสิบได้มา หกหมื่นห้าพัน ถอนออกมาทั้งหมดตั้งใจจะเลิกเล่นแต่เอาเงินไปซื้อทองไว้เก็บไว้อาทิตย์เดียว ด้วยความโลภอยากได้เงินเพิ่มอีก มันก็ไม่ง่ายครับ ก็ไปขายทองมาเล่นสล็อตอีกรอบ ว่าจะเล่น bet น้อยๆ แต่ก็ ไปมาไปไปมามาก็หัวร้อนเพิ่ม bet ขึ้นไปอีกจนทุนหมดเกลี้ยงตอนนี้ผมเลิกแล้ว ยังใช้หนี้เพราะไปกู้เขามาตอนหมดเลิกได้เลิกนะครับ นี่แหละครับก็คือพนันนะครับผมพอได้ก็อยากได้เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ พอเสียก็อยากตามทุนมันก็วนเวียนวนลูปอยู่แบบนี้นะครับ สุดท้ายก็เป็นหนี้เป็นสินนะครับ ถ้าเลิกได้ให้เลิกเด็ดขาดนะครับผม ต่อกันเลยนะครับ คอมเมนต์นี้ก็สอบถามเข้ามาว่าผมก็เข้าใจนะครับว่าแอดหวังดี แต่ก็อยากให้ทำเนียนๆหน่อย มันไม่สมจริงเลยดูออกเลยว่าจัดฉากมันมีผลต่อความน่าเชื่อถือมากนะครับ ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่คอมเมนต์เข้ามา แต่ผมก็อยากจะแจ้งนะครับ ก็คือผมแจ้งในต้นคลิปแล้วนะครับ สำหรับคลิปเกี่ยวกับอดีตเจ้าของเว็บ ออกมาแฉเกี่ยวกับระบบพนันออนไลน์ ตรงนี้ก็คือมันเป็นบทความนะครับ ซึ่งบทความสนทนากัน ระหว่างแอดมินนะครับ กับเจ้าของเว็บนะครับ แล้วผมก็เอามาเล่า เพื่อให้ เห็นเพื่อให้ได้ฟังถึงความแตกต่างนะครับ ระหว่างคนสนทนากันสองคนนะครับ ซึ่งคลิปเสียงนี้ก็เป็นคลิปเสียงของผมเองนะครับ เอามาปรับเสียงเพื่อที่จะ ให้แยกให้ออกนะครับ ผมก็แจ้งตั้งแต่ต้นคลิปอยู่แล้วนะครับผม อันนี้ก็คือรายละเอียดสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับ ต่อกันเลยนะครับคอมเมนต์นี้คอมเมนต์เข้ามาว่าสาระสำคัญที่คนอยากจะฟังไม่ใช่คำสอน แต่เป็นเบื้องหลังที่ลงลึกมากกว่านี้สิ่งที่อยู่ในคลิปทั้งหมดเชื่อว่าหลายคนรู้อยู่แล้ว แต่ก็เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ผมก็อยากจะแจ้งนะครับที่ผมจัดทำขึ้นเพื่อที่จุดประสงค์ เป้าหมายก็เพื่อที่อยากจะเตือนสติทุกคนนะครับ การที่จะเลิกได้หรือเลิกไม่ได้นะครับถึงแม้คุณจะรู้กลโกงลึกมากแค่ไหน นะครับแล้วก็ผมก็เชื่อเหมือนกันนะครับว่าทุกคนรู้เกี่ยวกับ ระบบกลโกงของระบบพนันออนไลน์อยู่แล้ว แต่ทำไมคุณเลิกไม่ได้ล่ะ เพราะอะไรนะครับเพราะว่าคุณติดไงนะครับ ตรงนี้เนี่ยสำหรับช่องของผมนะครับก็มีช่องทางที่จะให้ทุกคนเข้ากลุ่มเพื่อที่จะพูดคุยเปิดโอกาสแชร์ประสบการณ์หรือว่าการวิธีการเกี่ยวกับเลิกพนันนะครับแล้วก็ให้ทุกคนนำไปปรับใช้นะครับกับตัวเองเลือกใช้ปรับใช้กับตัวเองลองดูนะครับว่าวิธีไหน ที่สามารถที่จะ นำไปใช้กับตัวเองได้นะครับ มันก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับที่จะทำให้เรา มีสติมากขึ้น เลิกเกี่ยวกับการพนัน ได้นะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้ เกี่ยวกับกลโกงมากแค่ไหนแต่ถ้าคุณ ใจคุณไม่เลิกนะครับ ใจคุณอยากจะเล่นต่อนะครับ ยังไงคุณก็เล่นเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ต่อกันเลยนะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่านี่มันเสียงแล้วก็คลิปของคุณวิทย์สกายวอล์กเกอร์คุณไปดูดเขามาหรือเปล่านะครับ สำหรับ คลิปยอดเทิร์นสามสิบสองล้านหรือว่าคลิปเกี่ยวกับ พี่วิทย์สกายวอล์กเกอร์นะครับตรงนี้ผมก็ขออนุญาตพี่เขาแล้วนะครับอยากจะบอกตรงนี้นะครับซึ่งเราก็มีเป้าหมายเดียวกันก็คือ อยากจะให้ทุกคนนะครับเลิก นะครับแล้วก็หยุดเล่นนะครับเกี่ยวกับระบบพนันออนไลน์ระบบกลโกงต่างๆนะครับ ซึ่ง ทางผมก็ขออนุญาตของ พี่วิทย์สกายวอล์กเกอร์แล้วนะครับ ถ้าคุณไม่เชื่อหรือว่ายังไงก็ คอมเมนต์สอบถามไปทางพี่เขาได้นะครับผม ต่อกันคอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับบอกว่าพี่ผมติดสล็อตโลม่ามากนะครับเสียเยอะมาก อพอมันเอาคืนมาให้อีกก็วนลูปอยู่อย่างนี้นะครับแต่ก็เสียมากกว่าได้นะครับดีใจตอนที่ได้ก็แค่วันเดียวยอมแพ้มันไม่ได้สักทีเต็มที่ก็ได้แค่สองวันนะครับ สำหรับตรงนี้ก็เป็นระบบจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่ปล่อยให้เราได้มีได้มีเสียนะครับเหมือนเลี้ยงเราไว้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นระบบของพนันออนไลน์ที่จัดทำขึ้นมาเพื่อที่ จะหลอกล่อให้เราติดกับดักนะครับแล้วก็วนลูปอยู่แบบนี้อยู่ในวงจรนี้นะครับ ถ้าเลิกได้ออกไม่ได้ให้เลิกนะครับโดยเฉพาะ สล็อตตรงนี้สามารถที่จะกำหนดอัตราเปอร์เซ็นต์ในการจ่ายได้ง่ายที่สุดนะครับ ว่าจะจ่ายให้เรา ในอัตราเท่าไหร่นะครับ ถ้าคุณไม่เลิกก็จะวนลูปอยู่แบบนี้เหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับก็แชร์บอกว่าเคยเล่นจน เงินไม่มีจะกินข้าวทุกวันนี้เลิกแล้ว เราไม่มีวันชนะมันแน่นอนมีแต่เลิกเท่านั้นที่จะชนะระบบพนันออนไลน์ได้ใช่ครับ การที่คุณอยากจะชนะระบบพนันออนไลน์คุณต้องเลิกเท่านั้นคุณถึงจะชนะมันนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับก็สอบถามเข้ามาว่าไม่มีวิธีไหนที่ทางการจะกวาดล้างให้หมดไปเลยใช่ไหมครับตรงนี้ผมบอกไว้เลยนะครับยากนะครับการที่จะให้เว็บพวกนี้หมดไปจากสังคมไทยเรานะครับก็คือต้องเริ่มจากตัว เราก่อนนะครับ ทุกคนต้องเริ่มจากตัวเองก่อนนะครับหยุดเลิกนะครับถ้าเราไม่เล่นไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว นะครับ ระบบ เกี่ยวกับพวกระบบพนันออนไลน์พวกนี้ก็จะค่อยๆหายไปเองนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ถ้าท่านใดสนใจที่อยากจะเข้ากลุ่มเลิกพนันกับพวกเรานะครับก็ใต้คลิปใต้ลิงก์นะครับ เข้าไป พูดคุยปรึกษานะครับระบายกันได้นะครับสำหรับทุกคลิปนะครับก็จะมี ลิงก์กลุ่ม ไลน์ Open Chat อีกทีนึงนะครับทุกท่านสามารถที่จะกดเข้าร่วมกลุ่มได้ภายในกลุ่มไม่มี เชิญชวนเกี่ยวกับเล่นพนันออนไลน์แอบแฝงแน่นอนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ การพนันมันเลิกยากแต่เลิกได้แน่นอนครับ ขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองนะครับ ถ้าใจคุณมาแล้วเนี่ยครับยังไงก็เลิกได้นะครับสวัสดีครับ